กองวางมาจังหวะนี้เอาครับบอลตก ลูกกับเก่งครับออกบอลครับ นิยม
ขยับช่วยขยับช่วยหน่อย สวยพลิกได้พลิกได้
อยู่หน้าตั้ม
เออสวย
สัปดาห์เข้ามาจังหวะนี้
ไป
ลูกนี้แพ้นครซ้ายมาต้อมลูกนี้ลุกออกหลังไปครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอะไรเยี่ยมเยี่ยม
ลูกเลยมา ที่วาง
หาคู่หาคู่เลยหาคู่เลย ไปหาโยนไปหาคู่เลย เออแค่นี้จบแล้วเขาโยนไป
ปล่อยให้เราสามตู้ครับอ้าวโอ้โห
รับบอลรับบอลหน่อยรับบอลหน่อย
นั้นลูกนี้ปล่อยนะเจตนาแน่ๆครับผู้เก่ง โอ้โหครับอย่างนี้ครับตามทาง ไล่เส้นมาครับสาธิต ลูกนี้ออกหลังไปครับเฟิร์สทัชไม่ดีครับสาธิต
เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย
เจ้าวิน
กักเลยกักเลย
อย่างที่ด้านหนึ่งครับขวา อยากได้ครับหนุ่ย เจอด้านสาธิตครับตรงนี้แทรกเข้าไป สาธิตขยับย้อนมาครับตายประธานตายแล้วฝากมาลูกนี้เป็นความเพิ่มมาต้มไปเรียบร้อยโอ้โหไม่ได้ครับ
สวยสวยแพ้สวยทำสวย
ดีครับมา
ไม่ล็อกคอไอ้อะไม่ล็อกคอ
หรือก็เป็นประตูไปแล้วครับ ทางด้านต้อม
กักเลยกักหน่อยเฮ้ยกักเลยมากักเลย
หลังที่นั่นพี่วินของครับ ขยับมาที่ด้านของบูม วางมาจังหวะนี้แดนกลางครับตามเก็บได้ครับ โอ้โหแล้วติดครับลูกนี้ อ้นเล็กครับซ้ายมาลูกนี้จับได้ว่ายังไงลูกนี้ขยับเข้ามาแล้วโดนเจอเคลียร์เลยครับ โอ้สายขี้ครับจังหวะนี้ อย่างที่ท่านพัฒนาใจชอบครับพัฒนา ขยับที่ทางด้านหนึ่งข้างคอง บอกที่ท่านผู้กองบูมครับ ผู้กอง บูมไล่เส้นมาครับอ้นเล็กเหลี่ยมนี้ครับแม่เซ็นบอลครับจะพลิกเจอ ตั้มศักดาครับตัดจากด้านหลังครับมีพี่ฟาวครับ อย่างได้ครับแดนกลางครับขวาเข้ากลางมาตรงนี้ครับซ้ายเติมขยับแล้วลูกนี้ให้ช้าไปครับ แล้วเบิ้ลลูกนี้ไม่ดีครับทางด้าน บิงคนทำตู้
ตั้งใหม่ตั้งใหม่ไม่ต้องรีบต้องรีบตั้งมา พลิกได้พลิกได้พลิกได้
เอา ตั้มศักดา อย่างที่ด้านแดนกลาง ลูกนี้
ไปสวย
ได้ครับออกขวา
อย่าเพิ่งหนีเอาบอลเอาบอลก่อนขยับหน่อยขยับมาหน่อย
อยู่ที่ทางด้านริมเส้นครับยมไล่มา
สวย
และนกร
ไอ้ตั้มมาร้องเลยตั้มมาร้องเร็ว
ยกปากจังหวะนี้หน่อยแล้วลูกนี้ครับยกทิ้งมาครับเพื่อน บอลตกเก็บได้แดนกลางครับแต่ได้มีผู้ปกครองลูกนี้ออกซ้ายไปจับเพิร์ทักจังหวะนี้ถึงครับจับขยับแล้วเข้ามาเพื่อนจับเร็วใส่เรียบยังอยู่ครับ โอ้โห
สวยสวยพี่
เซฟอีกแล้วครับผู้จัดเอกสมชาย
ทิศ
และคน
มองตามทิศ
ครับลูกนี้ครับของทางด้านวีพีผู้ปกครอง
ดึงตัวไปเลยให้เขาตามไปอ่ะ
บางให้ลุง
เออดึงสูงให้เขาตามไปเลย
บางไหวนะครับบางโอเคครับขอบคุณมาก อย่างที่ทางด้าน แล้วย้อนขึ้นไปครับลูกนี้โยกลูกนี้ไม่ได้ ขยับมาลองใส่แล้วลูกนี้ แม่โยกไปโยกมานะ นิยมก็โยกตามเหมือนกัน เสร็จครับเสร็จทั้งคู่ เกมขึ้นมาครับ TDFC ครับ ขยับย้อนคืนครับเอาแดนกลางมาตั้ม ออกซ้ายมาครับตายประธานน้อยดีครับตายประธาน ขยับมาแล้วตามฝากเข้ากลางครับสาธิตอีกแล้วสาธิตแตะแล้วลูกนี้แทงขวาไปเลยก่อน แต่ก่อนขยับย้อน
มุมจานมุม
ผู้ตัดสินให้เป็น corner kick ครับพักบอล TNAFC อันนี้ก่อน เปิดมา
เออสวยเนี่ย สวยสวยสวยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับธรรมดากับพี่อาจ